สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนที่รับชมช่องโจ Channel เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับลาบเลือดฝีมือศรีภรรยาครับผมมาเฮ็ดกินอยู่ขอนแก่นเลยครับ มาเดี๋ยวมาเฮ็ด ลาบก้อยร้อยเลือดแซ่บๆสู่ท่านผู้ชมเบิ่งจากคลิปเลยครับเด้อมามาลุยกันเลยครับ
ตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่
ลาบงัว
เดี๋ยวขึ้นหน่อย
ลาบงัวแซ่บๆมื้อนี้เช้านี้นะครับที่ขอนแก่น
ไม่รู้ว่าอยู่ เอาตัวนี้แหละเสียกันละ
ลาบงัวขอนแก่นเลยมัน
มาเกลือแม่
เทคนิคเลยตัวนี้ เกลือต้องเป็นเกลืออะไรนะเกลือหวาน
แม่น เดี๋ยวขึ้นก่อน
นี่ไหนหรอก
อืม
ปาดเลือดอัน มาสำใดเนาะ
เนื้อยังไง โน้เนื้อเนื้อยังมัน
ฮะ
เนื้อยังมัน
ฮะ
เป็นเนื้อยังมาใส่
นำคุณลูกกู
เนื้อสันในผสมเนื้อนะคะดิ
เนื้อขาวสันในขาว
แม่น
หนู อีกละมา ดูเอง
อืม
อืม
สุดแต่เนื้อมัน
ใส่กระเป๋ากัน
ก่อยเป็นตอนเลย
เนื้อไหมเอาตอนออกมาเลยเหรอ ตอนปอดออกมา นี่ เออสมมติจ้ะ
พริกขัวเอง
หอม
พริก
เปิดฝาขึ้นหอมเลย
เดี๋ยวจะสั่นเนาะ ก็ใส่เรื่องใส่
อืม ตัวเล็กตัวเนื้อเลย เนี่ยตัวเล็กกัน
นี่วัวแท้เอาสิ
มันอย่างมันมันอย่างมันก็คือ
อืมขมๆจังเลย
ไอ้ที่มันเผ็ดไว้ก็ใส่ต้มหน่อไม้บ่ล่ะ <laughs>
ตอนนั้นมาแม่ผม ดี เมื่อคอยเห็นเป็น แม่ล่างไอ้ยิบ
โอ้
มันมาขึ้นนางอยู่
หอมผักชี ใบมะกรูด
เขาจะได้ตัวเนื้อเละอีกบ่ เย้บ่ได้แล้ว เสียงอะไรกันอีก ไม่ค่อย เอาไปไม่ให้ ใส่ดูดิ ไม่จ้ะ
ใส่เลย ใส่ไปตู้รถมันหอม ไม่แกงไง
ใส่จับมันคือ
อืม
ที่สุดเลยเหรอ
ขึ้นมา
กินบ่เลย
ตรงไหน ไม่ต่อ
โอ้ย
รสแซ่บๆ เดี๋ยวครับก้อยงัว ขมขม
ตั้งไปถามบอก
โอ้
ของก็เหลือ
อืมกลับมาด้วยกัน ขมครับขมนะ ครับขม ขมครับ